สวัสดีครับ มีมา เบิ้ง ไถหางสามครับผม ร้านเคลียร์หญ้าออกครับ หญ้าหนาหลายครับ ไถบ่ลงแต่หางสามก็ ยังอันนี้ ไถยากอยู่ครับ เดี๋ยวหาศูนย์ครับ คันนี้ของร้านครับ รวมแล้วก็สิประมาณสิบไร่ครับอยู่นี่ ยังบ่หลายครับงานนี้ ยังน้อยเดียว ครับ ครับ รถน้ำมันเบิดว่าหั่น คุยกันนะ พ่อใหญ่ว่ามาเอาน้ำมันมาให้ครับ ครับ ครับ ถือว่า ก็เลิกพอใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าหญ้ามันหลายเนาะถ้าหญ้าบ่มีมันก็สิลงง่ายกว่านี้อยู่ครับ นี่เพิ่นสิไถปลูกอ้อยครับ ให้เพิ่นว่าให้ลงหางสามแล้วเพิ่นว่าจั่งเอาหางพรวนมาพรวนต่อ ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปไถบ่ลง ครับ เดี๋ยว จัง สิตัดต่อให้เบิ่งครับเดี๋ยวเมื่อเอาน้ำมันให้พ่อใหญ่ก่อน รถไถน้ำมันเบิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาครับ นี่ครับ ยังบ่หลายดอก ประมาณ สิบลบนี่นะครับ ไปกลับ ผุนลงไปหอดผุนนะครับจุดสุดป่าผุน ครับผม เริ่มงานใหม่แล้วครับ ฝนตกมาวะเนี่ยโอ้ยเปียกวัดเลย ผู้ขับ บ่เปียกแล้วครับผู้ขับผู้เปียกน้ำมันมาให้นี่ครับเปียกวัดเลย นี่ครับหางสาม ลงกึ่งสร้างยาครับ ของคุ้มคำ ใครสนใจติดต่อได้ครับ ใช้งานดีครับ ใครสนใจหางเดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์โทรไป ใส่ลิงก์ให้ครับ งานนี่ก็ ยังแค่ กบใส่ครับ กับเก็บหัวงาน หมองเพิ่นสิปลูกอ้อยนี่ ให้นาเพิ่นที่แรกเพิ่นหว่านข้าวครับ ข้าวมันบ่เป็นมีแต่หญ้ามันแล้งใส่ เพิ่นก็เลยว่าสิปลูกอ้อยบัดนี้ ผมว่าปลูกมันเดือนสิบเอ็ดแล้วจั่งได้ดีผมว่า นี่ครับบักเบี้ยวน้ำมัน เปียกเบิด นี่นะครับ ขับรถโหดแฮง
หกร้อยนะครับ ผมว่ารถจะโห
บ่ไหวละ มือกล้องเปียกเบิดแล้วครับ หญ้าหลายหลายพันอยู่ใน ใบเบิดครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมือกล้องเปียกเบิดเลยไปหาหมองเขาโฮมกันครับบ้านนี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นำเลยนะครับ สวัสดีครับ